สามารถที่จะไปซื้อช่องทางต่างๆได้มีกี่ช่องทางนะคะ
ครับ ณเวลานี้ที่เราเปิดนะครับก็จะมี
อืม
ซื้อไปสามารถไปซื้อ True Money นะครับเป็นบัตรเติมเงิน
ค่ะ
True Money ที่เซเว่นทุกสาขา
อืม
ครับก็ไปซื้อมาแล้วก็เติมลงไปใน Account แค่นี้เอง
ก็แสดงว่าต้องสมัครเป็นคือในหน้านี้มันจะมี user กับ
ต้องสมัครก่อน
password ให้กรอก
ครับใช่
แล้วก็โอเคเราก็จะมี account ในเพลง .com แล้ว
ครับครับ
เสร็จแล้ว เราก็ทำธุรกรรมได้เลย
ได้เลย
มี3ช่องทาง
ครับก็ตอนนี้ก็จะมีหลักๆก็คือ True Money นะครับไปซื้อที่เซเว่นทุกสาขา
อืม ค่ะ
แล้วก็เวที่2จะเปิดรู้สึกจะเปิดมะรืนนี้ไม่แน่ใจก็คือ
ค่ะ
Lotus ครับสามารถเดินไปที่แคชเชียร์ Lotus ได้เลยทุกสาขาทั่วประเทศแล้วก็
เอออยู่หน้าปากซอยบ้านเลย
ใช่ Express ก็ได้แล้วก็บอกว่าเติมเพลง
อืม
.com
อืม
นี่
อ๋อนี่นะเลือก True Money อย่างน้อยก็ได้ outlet ของ 7-Eleven แล้ว
ครับ
แล้วก็ยังไปได้
ใช่
หน้าร้านของ Lotus อีก
ใช่ ใช่แล้วก็สำหรับ
อืม
Time Machine นะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ กลุ่ม
เน้นมากค่ะ
ก็คือใช้บัตรเครดิตได้เลย
อุ้ยใครบอก Time Machine สำหรับบัตรเครดิต เขาเป็นรุ่น
<laughs>
advance แล้ว
อ๋อ
เด็กวัยรุ่นเขาไม่สามารถ
จะฟังหวายเออ <laughs> โอเค
<laughs> อ๋อ บัตรเครดิตนะคะ
ครับ
ก็ซื้อ 15 บาทก็จ่ายบัตรเครดิตได้เลย
ก็ไม่ต้องเติมเข้าไปก่อนเติมเข้าไปในตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อย
อ๋อก็คือคอนเซปต์เขาจะเป็นเหมือนการ์ดที่เป็น
ใช่
gift card ของ Apple
ใช่ใช่ก็คือโมเดลเดียวกับ
อืม
iTunes เลยแต่มีช่องทางที่เยอะกว่าด้วย
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นที่แจกในงานแถลงข่าว
อ่าอ่า
อ๋อ อันนี้เขาแจกในงานแถลงข่าวที่เห็นภาพนะคะ
อ่า
แล้วจะแจกในรายการไหมคะ
แจกแน่นอนครับ
ถาม PR แจกไหมคะ
แจกค่ะแจกค่ะ วันนี้
มี
อ๋อ
บอสมาเองแจกแน่นอน
ห้า รางวัล
มี5รางวัลนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของรายการนะคะ
รางวัลละ 100 บาทครับ
รางวัลหนึ่งเนี่ยมีเงินเติมอยู่ในนั้น100บาทนะคะ
ครับ
วิธีการใช้งานก็จะมีโค้ดมาให้อยู่แล้วแต่ว่า
อ่า ก็กรอกเข้าไปเลยครับ
คุณจะต้องแลกด้วยการไปเป็นสมาชิกเขาก่อน ไม่ฉะนั้นคุณจะใช้โค้ดนี้ไม่ได้
ต้องไป login
ใช่
คุ้มนะเนี่ย
อืม คุ้มครับคุ้ม
<laughs> คุ้ม เดี๋ยวรายการจะอาสาแจกให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลคงไม่มี ถ้าเกิดใครอยากจะได้ไปสะสม เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งเป็นอีเมลไปให้ แต่ถ้าเกิดอยากได้โค้ดก็เดี๋ยวส่งโค้ดไปให้
ครับ
ช่องทางในการแจกเพลงนะคะ ถาม เอ้ยไม่ใช่คำถาม
หึ อุ้ย
<laughs> ไม่ได้เตรียม
ยากจัง <laughs>
มีอยู่เท่าไหร่นะ10อันใช่ไหม
ฮะห้า
<laughs> 5 อันเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะแจกให้กับคุณผู้ฟังที่
<laughs> ราคาเพิ่มอ่ะ ที่อะไรอ่ะ
<laughs> คิดสิ
<laughs> ที่อะไรดีอ่ะ
คิดเพลง .com ยังคิดได้เลย คิดแจกบัตรแค่นี้เอง
สโลแกน
โอ้โหเขาจะ
โอ้โห
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อต้องไปดูในเว็บต้องไปดู
ถูก
อ๋อใช่
ในเว็บ
ต้องก็เข้ามาก็เจอแล้วอ่ะ
ใช่ไหนนะ ไหนอะ
เนี่ย
นี่ไง
ไม่ต้องอ่านออกอากาศนะ
หา
อันเบอร์เริ่มเลย
ไม่ต้องอ่านออกอากาศ
เออ
ให้คุณส่ง SMS ละกัน เราแจกทาง SMS เพราะว่าทุกคนไม่ได้มี Twitter แต่ว่าทุกคนน่าจะ
ครับ
SMS ได้
เดี๋ยวทวิตเตอร์เดี๋ยวไปแจกอีกรอบหนึ่ง
Twitter เดี๋ยวเรามาเล่นกันทีหลังนะคะ
<laughs> เออ
SMS มาที่เบอร์ 4221005 นะคะ ถ้าคุณอยากได้ตัว gift card ของ RS สำหรับไปซื้อเพลงบนเว็บไซต์ คืออย่างน้อยเนี่ยแค่อยากให้คุณมีประสบการณ์มากกว่านะคะ
ใช่ว่ามันสะดวกแค่ไหน
ใช่นะคะ ถ้าเกิดใช้แล้วไม่พอใจก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไร
ครับ <laughs> ฮะ
คุณซันอาจจะโทรไปหาเรื่อย
เพราะตอนนี้เราต้องการ feedback
ๆ นะคะมูลค่า 100 บาท อย่างเมื่อกี้ที่ดูเพลงเนี่ย เพลงละประมาณ 15 บาทก็ได้หลายเพลงอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
ก็จะแจกให้ 5 ท่านที่ SMS เข้ามาบอกสโลแกนของเว็บ เขาเรียกว่าอะไร เทคนิคง่ายๆ คือเข้าเว็บก่อนแล้วคุณจะเห็นสโลแกน
ใช่ใช่
นะคะ pleng.com นะคะ ก็เดี๋ยวทางรายการจะแจกให้ 5 ท่านนะคะที่เป็นผู้โชคดี
ครับครับ
SMS ก็คือ 4221005 ค่ะ SMS 4221005 5 ใบดังต่อไปนี้ที่เห็นในวิดีโอ ซึ่งจะเห็นในวิดีโออีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ
<laughs> ซึ่งมันก็จะถูกใช้ไปหมดแล้ว
จะพูดทำไม ซึ่งมันจะถูกใช้ไปหมดแล้วนะคะเหลือเวลาอีกเล็กน้อยในเรื่องของการสรุปข่าววันนี้นะคะ
<laughs> ฮะ
วันนี้เป็นมิติใหม่ของวงการเพลงไทยเลยหรือเปล่าสำหรับทำแบบนี้
คิดว่าน่าจะเป็นก้าวสำคัญของธุรกิจเพลงไทย เพราะผมเชื่อว่าณวันนี้ดิจิตอลมันจะมีผลต่อธุรกิจเพลงที่สุดละ
ค่ะ ค่ะ
มันก้าวเข้าสู่อีกยุคหนึ่งละ
อืมอืม
คือมันทดแทนเลยยุคที่เป็น mobile เนี่ยมันเป็นยุคที่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้เอามาใช้จริง
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คืออย่าง quality อันนี้มัน 192K อย่างเงี้ยมันคือ
ค่ะ
quality ที่เราฟังกันจริงๆนี่คือการซื้อเพลงแบบ
อืม
complete จริงๆแล้ว
อืม ค่ะ ลืมถามเว็บนี้ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
อุ้ย
อุ๊ย
มันหลายปี <laughs> คือใช่เพราะว่าคือเดิมทีเนี่ยเพลง
อ๋อจริงเหรอคะ
.com เนี่ยมันเป็น media ของ RS ในการโปรโมทเพลงเท่านั้นเอง
ค่ะ อื ม
ซึ่งมันก็คือฮาร์ดแวร์ตัวเดิม
ค่ะ
แต่ว่านั่นคือ programming ใหม่หมด
ค่ะ
ครับ
อืม ถ้าเกิดว่าคนเขาคิดอยากจะมี social network แบบเนี้ย ตอนเนี้ย <tsk> มันต้องลงทุนเยอะไหมอะ
เยอะไหมจริงๆมันก็
เยอะใช่ไหม อย่างเราเห็นที่
<laughs> ต้อง
search ได้อย่างเงี้ย แสดงว่าเราก็มีฐานข้อมูลเยอะพอสมควร
ครับตอนนี้30,000เพลงอะครับ
อืม แล้วเราก็ต้องเก็บ คือเราต้องเก็บ keyword ด้วย จะได้หาเจอ
Metadata ค่อนข้างจะละเอียดนะครับถ้าจะดูเนี่ยคือเดี๋ยวมันจะมีฟังก์ชันให้เล่นอีกเยอะมาก
อืม
อุบไว้ก่อนแต่ว่าคือมันค่อนข้างจะต้องละเอียดเพราะอย่างเนื้อเพลงชื่อค่ายชื่อศิลปินชื่อ
อืม อือฮึ
อะไรแบบมันเยอะมากมากว่า
อ๋อ
แม้แต่แบบว่าความเร็วของเพลงเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปเนี่ยมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ มันจะใส่แบบสมมติมิวสิกวิดีโอนี้สวยอยากรู้ location ถ่ายที่ไหนอะไรเงี้ยขนาดนั้นป่ะ
โอ้โหยัง ไม่ใช่ Google
<laughs> แล้วสมมติว่า
<laughs> ใจเย็น
อยู่มาในอนาคต
ใจเย็นๆ ครับ
ค่ะเราวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้ไหมที่เป็นสมาชิก
ได้นั่นคือสิ่งที่เราพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดครับเพื่อเอา
อืม อืม
ไปสร้างต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่าให้ข้อมูลเขาเยอะนะคะ <laughs> เราเก็บข้อมูลอะไรบ้าง
ครับครับ
อายุเพศวัย การศึกษา
จริงๆแล้วเก็บในเชิงพฤติกรรมมากกว่าพอเขาลงเข้ามาใช้เนี่ยจะรู้ว่าเขาฟังอะไรมากที่สุดใช้เวลามากแค่ไหน
อืมอืม อ๋อค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็เข้าไปดูกันนะคะ ก็ถือได้ว่าที่เป็นข่าววันนี้พรุ่งนี้คงจะเป็นข่าวที่น่าสนใจในหน้าข่าวไอทีหลายๆสื่อนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณอาทิตย์เลิศรักมงคล ผู้อำนวยการสายงานออนไลน์บิสเนส RS จำกัดมหาชนที่นำ gift card มาแจกแล้วก็มาอัปเดตข่าวใหม่ๆให้เราฟังด้วยขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังข่าวกลางชั่วโมงกันครู่หนึ่งช่วงหน้ายังมีเรื่องน่าตื่นเต้นอีกแล้วนะคะกับใครสักคนหนึ่งเป็นบล็อกเกอร์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็มีอิทธิพลกับวงการจริงๆนะบล็อกเกอร์คือมีอิทธิพลในวงการออนไลน์แต่ว่ามามีอิทธิพลในวงการจริงๆด้วยนะคะกับเว็บไซต์ซึ่งคุณนารีมานเจียงประดิษฐ์จะมาแนะนำให้ฟังค่ะช่วงนี้ไปพักฟังข่าวกันค่ะ